กับข้าวแลงนี้ขอนำเสนอ ผัดกะเพราปลากระป๋อง นี่ปลากระป๋องกะสิมีพริกกระเทียม ใบกะเพรา ผงนัว นี่ มา มาผัดกะเพราปลากระป๋องกันทุกคน เด้อทุกคนตำพริกกับกระเทียมใส่นำกันบ่ต้องตำให้มันแตก กระเทียมใส่หลายส่ำใดมันก็สิหอม มันก็สิทำให้บ่เหม็นคาวปลากระป๋องเด้อ มา มาผัดกันบัดนี้ นี่เด้อทุกคนปลากระป๋องที่เราจะเอาไปผัด นี่ปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งก็ได้สองตอนนี่ละส่ำนี้ละใส่น้ำมันลงไปละแล้วค่อยสิใส่พริกได้บัดนี้ นี่เด้อทุกคนใส่พริกลงไป เจียวให้มันหอมๆบ่ใส่น้ำมันหลายใส่น้ำมันหน่อยเดียว ผัด นี่ทุกคนใส่ปลากระป๋องลงไปละคนอาจจะควนจักหน่อยเด้อ ปล่อยมันเดือดผงนัวเด้อทุกคน เดี๋ยวค่อยกะสิใส่ใบกะเพราเด้อ ใส่ใบกะเพรา กดกดกด ใส่ใบกะเพราหลายมันจะได้หอมๆทุกคน ใส่น้ำไปสักหน่อย เติมน้ำนี่ นี่มันกำลังเดือด สุกแล้วเด้อทุกคนนี่ สุกแล้ว ผัดกะเพราปลากระป๋องคอย มา มากินข้าวกันเฮา สวัสดีจ้ามื้อนี้เปิดหัวเหงเด้อจ้ารับสับ มาเด้อผัดกะเพราปลากระป๋อง นี่ ใส่พริกเน้นๆซิมเบิ่งเด้อแซ่บบ่กินกับข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมาอีกแล้วหมดไม่เวลาซื้อข้าวเหนียวมา ไม่เวลาแส่กินเองแซ่บเองเลยทุกคนอย่าทำมาเด้อมากินข้าวนำกันแซ่บหลายเลิกงานมายามแลงๆแซ่บ กินเพื่อเดี๋ยว เพื่ออยู่ใกล้ๆก็มากินนำกันเด้อ ข้าวติดมือ แซ่บแซ่บ มาเด้อเนี่ย วันนี้ลงทุน หกห้าบาท วันนี้ลงทุนห้าบาทซื้อใบกะเพรา ซื้อใบกะเพรามากำหนึ่ง ห้าบาท ลองผัดเบิ่งเด้อแซ่บ เลือกใส่เครื่องหลาย ใส่แต่ผงนัว กระป๋องกระป๋องหนึ่ง ได้ตอนปลาสองตอน เออเขา ให้กินเองดีกว่าซื้อ ซื้อข้าวเหนียวมาบะลายมานี่ บ่ใครหิวสี่ห่อ แซ่บ เพีย ข้าวเหนียวห่อสิบบาท ห่อห้าบาทบ่มีดอก มีแต่ว่าห่อหน่อย กินสามคำก็หมด อันนี้ห่อสิบบาทห่อใหญ่ นี่ไปกระแสบทุกคน เผ็ดพร้อมเลยเนี่ย ไปกระแสบทุกคนเนี่ย ใส่ใบกะเพราหลายๆแซ่บนัว เฮ็ดผู้เดียว อยู่ห้องเช่า อยากกินก็เฮ็ดได้ทุกคน ขอแค่มี กระทะไฟฟ้าก็ได้หรือมีแก๊สหน่อย มีปิกนิกก็ได้ บ้านก็ กระทะไฟฟ้า กระทะน้อยๆ กระทะเอากระทะไง หม้อหุงข้าวอย่างก็ได้ หาคนกินข้าวเจ้า แต่บ่ค่อยบ่ค่อยมักปานใดข้าวเจ้า ค่อยมักข้าวเหนียว ข้าวเจ้ามันบ่อยู่ท้อง บ้านข้อยหายากเด้อข้าวเจ้า แต่กินข้าวเหนียวกัน กินข้าวเหนียวแซ่บกว่า ข้าวเจ้าบ่ค่อยแซ่บ เพราะว่ามันจ้ำน้ำแกงบ่ได้ดอกบ้านข้อยข้าวเหนียวก็จ้ำน้ำแกงผัดกะเพราก็กินกับข้าวเหนียวจ้ำเอา ผัดกะเพรา กินกับข้าวเหนียว จ้ำกับน้ำแกง จ้ำกับข้าวเหนียวมัน ปั่นหน่อยนึง แล้วก็จ้ำน้ำแกง มาเด้อบัดนี้ปิดคลิปก่อนเด้อบัดนี้ ทำท่านี้เด้อบัดนี้ เผ็ด แบบ อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อ กดติดตามให้ข้อยแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้า แซ่บ